สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคุณนายนะคะ กับข้าวแกงนายจอมนี่ เจ้าของร้านกำลังยุ่งอยู่ตรงโน้นนะ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ร้านน่ารักมากนะทุกคนร้านน่ารักมาก ทุ่มแล้วนะคะ เกือบทุ่มแล้วพระเอกของเราก็ ยังไม่เสร็จเลยนะ
เหลืออีกหลายฉากเลยครับ แต่รับรองว่าต้องติดตามชมครับ เพราะว่า ดีมากๆครับ
สุดๆ สถานที่ของเรา
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ